คุณเคยไหมครับ พูดใกล้ๆกับใครเนี่ยแล้วกลัวเขาได้กลิ่นปากนะหรือว่าพูดคุยแล้วรู้สึกไม่มั่นใจในลมหายใจของตัวเอง นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นปากธรรมดา แต่เป็นสัญญาณว่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากกำลังตั้งตัวอยู่ มันรู้สึกไม่ดีจริงๆนะฮะเวลาไปพบใครใหม่ๆเนี่ยแล้วกลัว ว่าเขาจะเบือนหน้านะฮะกลัวว่าเขาจะรู้ตัวว่าลมหายใจของเราเนี่ยไม่สดชื่นนะฮะทำให้เราเงียบปิดปาก หรือว่าไม่กล้าเข้าใกล้ใครนะฮะยาสีฟันสมุนไพรเกลือหิมาลัยขมิ้นชันของหมอแบงค์ช่วยระงับกลิ่นปาก พร้อมกับใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ขมิ้นชัน และเกลือหิมาลัยนะฮะซึ่งเชื่อมโยงกับการต้านเชื้อจุลชีพนะในช่องปาก และลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นนะฮะถ้าคุณเบื่อแล้วกับลมหายใจที่ไม่มั่นใจ อยากให้ใครๆมาคุยใกล้ๆได้โดยไม่กังวลเนี่ยลองใช้ยาสีฟันสมุนไพรเกลือหิมาลัยขมิ้นชันของหมอแบงค์นะฮะทุกเช้าเย็นนะครับแปรงให้ทั่วแล้วดูผลลัพธ์นะฮะสิ่งที่คุณอาจรู้สึกได้คือลมหายใจสดชื่นขึ้นนะฮะความมั่นใจกลับมากลิ่นปากไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่น แต่มันคือสัญญาณให้เราดูแลช่องปากให้ดี เลือกสิ่งที่ใส่ใจแล้วใช้เป็นประจำเพราะลมหายใจที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นใจครับ ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ